สลามและสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็แชร์มาร่วมกิจกรรมกับน้องๆนะครับเขาเรียกว่ากิจกรรม หม้อดำนะครับก็คือทำกับข้าวกินกันเอง อที่ลำธารนะครับที่สตูลนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับไปเลย นี่เลยนะครับสีเหลืองนะครับ ก็มีการทำกับข้าวแล้วนะครับสามอย่างนะครับมีอะไรบ้างนะครับ
น้ำพริกผัดเผ็ดแกงจืด
น้ำพริกผักเผ็ดแล้วก็แกงจืดนะครับ นี่เลยนะครับสีฟ้านะครับกำลัง ล้างผักแล้วก็มีการทำไข่เจียวนะครับ นี่เลยนะครับสีเขียวนะครับกำลัง
สุกไปแล้วหนึ่ง
ทำกับข้าวพอดีเลยนะครับสุกไปแล้วหนึ่งนะครับ โอ้โหสีเขียวสุกไปแล้วหนึ่งนะครับ
อันนี้ของสีฟ้าใช่ไหม อ่าลงตรงนี้
ต้มไข่กับมัน
มีด้วย
ไก่ผสมกับไข่ก็อย่างแกงคั่วนะ คั่วแต่ใส่แต่ใส่ผักนั้นด้วย
นะครับคลิปของเราจบแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าจะมา อะไรนะ มาร่วมกิจกรรมนี้ต้องติดต่อได้ที่ไหนครับ
มาฝึกอบรมก็มาติดต่อที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระดำริกรมนจังหวัดสตูล ศูนย์ แปด เจ็ด สาม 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 ห้า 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 แปด
นี้เรากำลังเราไม่ได้กระพริบตานะครับ
ครับ เราหลับตา
มันควันเข้าตา